สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G-Folk Sport on Tour นะฮะ ตอนนี้ผมอยู่ที่หนองเล็งทรายครับโครงการอารยเกษตรหนองเล็งทรายหลัง หมู่บ้านอนุรักษ์ควายไทยสันสลี อำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยาครับ หลังจากที่ตะวันนี่ผมก็ได้มา เตรียมขึ้นแปลงเตรียมปลูกผักนะฮะแล้วก็ตั้งใจว่าจะเอาปุ๋ย ขี้แกบมาผสมดินเตรียมที่จะลงปลูกผักบุ้งนะฮะ ก็ปรากฏว่าฝนตกลงมาเหี่ยก่อนก็เลยทำบ่เสร็จนะฮะแล้วก็ กิจกรรมของ พัฒนาชุมชน ที่นัดเจ้าบ้านปลูกหญ้าแฝกก็ยกเลิกไปนะฮะ มีการนำหญ้าแฝกมา สต็อกไว้ให้เจ้าบ้านก่อนนะฮะหลังจากที่เจ้าบ้านขุด มาแล้วบางส่วนนะครับมีบางส่วนมีหน่วยงานของพัฒนาชุมชนตามมาหมอบ หญ้าแฝกสต็อกไว้ให้เจ้าบ้านมาปลูกกันวันนี้นะซึ่งเจ้าบ้านบอกว่าเดี๋ยวถ้าวันนี้ก่อนเที่ยงถ้าฝนมาตกก็จะมาช่วยกันปลูกนะฮะ ซึ่งแต่ว่าผมก็กลับก่อนนะฮะเพราะว่ามีภารกิจไปทำต่อเลยบ่ได้อยู่รอรับยาแฝกกับเจ้าบ้านสักกำนะฮะ แล้วก็ภารกิจวันนี้ครับผมก็เลยว่าจะมาปรุงดินต่อนะฮะแต่ปรากฏว่าผมไปบ่ถึงครับ รถผมเข้าได้ตึกโมเอะนะฮะรถเครื่อง แล้วก็ผมก็ จอดเอา ล้อพ่วงตีบรรทุก ไม้ไผ่เป็นไม้ไผ่แห้งที่ผมเคยใจทำ สนามฟุตบอล อยู่ตรงข้าง เกาะ ดินนะฮะตีหน้าเขตทำลายสัตว์ป่าหนองเล็งทรายครับ แปลงมาประมาณสักปีหนึ่งแต่บ่ได้ใจเพราะว่าฝนมันตกดินมันร่วน เปียะหนุ่มก็เลยเล่นฟุตบอลได้เป็นสาเหตุหนึ่งที่ผมต้องย้ายสนามฟุตบอลไปอยู่ตีลานกิจกรรม G-Folk Music Sport ครับ ซึ่งนี่ครับ สภาพตอนนี้คือผมใจรถเข็นเข็นไม่เข้ามาได้เกิงตางครับแล้วไปบ่ไหวครับเพราะว่ามันดินเหนียวติดล้อรถนะฮะ ยังดีนะครับที่ผมบ่ดื้อเอารถเครื่องลงมานะรถเครื่องผมจอดไว้ตั้งบน ถ้าดื้อลงมานี่ผมคิดว่ามอไซค์ผม ติดลมตัดนี่อยู่แน่ๆครับเนี่ยรถพ่วง เปอะติดล้อหมดนะผมก็เลยจอดทิ้งไว้ก่อน ต้องเข็นกลับครับแล้วก็เอาไม้ไผ่ตี ตัดมาเตรียมทำรั้ว ล้อมแปลงผัก เอาไว้วางไว้นี่ก่อนนะเดี๋ยวก็ทยอยทยอยขนไปทีละน้อยครับ อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ที่ผม จะใจทำงานในวันนี้ก็มี จอบมีอีปลิกเนี่ยใจขุดดิน เนี่ยสภาพดินของหนองเล็งทรายเวลาเปียะน้ำ แต่ละระยะเวลาบ่เหมือนกันครับถ้าน้ำฝนตกนักกว่านี้จะแจะเป็นโคลน นะฮะพอแดดเริ่มฟาดมาสักน้อยก็จะกลายเป็นดินเหนียวแบบนี้ติดเท้าถ้ามันยังบ่สะดวกเลยครับ แต่พอมันรอมันแห้งแบบน้อยนี่แข็งโป๊กเลยครับแบบ ขุดยากมากครับ นี่คือดินที่ได้จากการขุดหนองเล็งทรายนะฮะ อันนี้ผมทำกันเฉพาะกิจไว้นิดหน่อยนะกันงัวกันควายบ่ให้ขึ้นนะ ก็ยังพอจ่วยได้อยู่ครับเพียงแต่ว่ามันเลี่ยงเส้นทางเนี่ยดูรอยเท้าควายครับ เลี่ยงลงไปตั้งลุ่มครับ เนี่ยนี่เป็น ทางเดินของ หมูงัวหมูควายนะ มันจะเลี่ยงลงไปตั้งลุ่มแล้วก็ไปขึ้นตั้งบนมุมปุ้น นี่ผมก็ลองทดลองปักไม้กันไว้เตาอี้นะ ก็มีเล็ดลอดมาพ่องบางตัว มีรอยเท้า บางตัวที่เข้ามาห้องนะฮะ มองไปมองมาก็น่าจะเป็นรอยเท้าผมหรือเปล่านะ <laughs> นี่น่าจะเป็นรอยเท้าผมครับ อ่านี่ฮะแสดงว่าการปักไม้เป็นสัญลักษณ์แบบนี้ช่วย อ่าทำสัญลักษณ์ให้งัวกับควายบ่กล้าขึ้นนะฮะ นี่ครับ สังเกตจาก นี่เป็นรอยเท้าขนครับอ่ารอยเท้าขนควายบ่ขึ้นครับ อ่ะ นี่ก็ถือว่าได้ผลครับ นี่ขนาดบ่มีเจือกกับอันถุงเซลล์มัดผูกไว้นะครับผมว่า ถ้าใจ ไม่ปักลักรอบแล้วก็เอาเจือกขึงรอบแหมกั้มก็น่าจะ ช่วยแก้ปัญหาเฉพาะหน้าในเรื่องของเอ่อควายขึ้นได้อยู่นะฮะ นี่ครับด้านบนนี่ ควาย บ่ขึ้นเลยครับ แล้วก็นี่เป็นลักปักแบ่งพื้นที่ไว้ อ่า และนี่ครับที่ผมทำข้างไว้ตั้งแต่แต่คืนเอ้ยแต่แต่ว้าครับมันจะแต่คืนครับ ผมก็ขึ้นแปลงไว้สี่แปลงนะฮะอันนี้แปลงนี่บัตต้าเตียนะฮะ อ่ายังไม่ได้ผสมเดียวเนี่ยบัดแล้วสักกำนะฝนตกกัน นี่ฮะปริมาณน้ำฝนสังเกตได้จาก นี่ครับถ้วย ก็ ผมได้น้ำแกบดำ ขี้ควายขี้งัว ผสมกับแกบโก้ง นี่จะเป็นการปรุงดินเตรียมปลูกผักบุ้งของผมนะครับที่โครงการอารยเกษตรพื้นที่ของผมได้สี่แปลงครับ ได้หนึ่งล็อกล็อกที่สิบสองนะฮะ ก็ขึ้นรอไว้ก่อน ส่วนพื้นที่อื่นๆนะฮะเดี๋ยวคงจะมีการขึ้นแปลง เพิ่มนะฮะ ก็จะบ้านกับแบ่งล็อกไว้เรียบร้อยแล้วจับฉลากกันเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็ถือว่า รอการดำเนินงาน เพื่อปลูกผักพืชผักสวนครัวนะเฉลิมพระเกียรติถวายเป็นพระราชกุศลแด่ ในหลวงรัชกาลที่สิบของเฮานะฮะ ครบหกรอบเจ็ดสิบสองพรรษา ส่วนพื้นที่ ในการขุด ของไส้ไก่ห้องไส้ไก่ก็เชื่อมต่อ บอที่สองมาบอที่สามก็ขุดแล้วนะอันนี้เป็นห้อง แล้วก็ดิน ที่ผมขอให้ทางอบจ.เปิ้นถมไว้ก็คือ ด้านสันดินนี่ครับมันจะเป็นดิน ดินด้าน ด้านตังปื้นนะที่เป็นดินแดง บ่มีสารอาหารนะผมจะให้เปิ้นถมครอบไว้สำหรับทำเป็น ทางสัญจรในอนาคตอาจจะเป็นเส้นทางจักรยานก็ได้หรือว่าเป็นเส้นทางเชื่อมนักท่องเที่ยวที่สามารถเดินขึ้นไปหอดูนกของเขาได้จันบนนะฮะ อ่าและแหมอย่างหนึ่งก็คืออ่าเส้นทางนี้อาจจะเป็นเส้นทางลำเลียงดินขึ้นไปทิ้งทางบนแหม ครั้งหนึ่งนะเพราะว่า อ่า โครงการของกรมชลประทานจะมี อ่าหกเฟสครับเฟสที่หกนี่ อ่าตอนนี้อยู่ในเฟสที่ห้าเฟสที่ห้าคือการ สร้าง เครื่องสถานีเครื่องสูบน้ำห้าจุดรอบหนองเล็งซ้ายนะซึ่งอยู่ในขั้นตอนของการดำเนินงานอยู่แล้วก็จะมีแหมเฟสหนึ่งคือเฟสที่หกเฟสสุดท้ายจะมีการ ทำ ฝายปิดกั้น ควบคุมระดับน้ำในป่าไข่แล้วก็คันดินรอบหนองนี่จะทำให้เป็นอันทางสัญจรได้ตัวนะฮะเพราะฉะนั้น เฟสหกนี่จะมีการปรับแต่งในการ ขุดดินจากคันหนองบางส่วนออกนะเพราะว่าตอนนี้ปัญหาที่ได้ยินชาวบ้านอู้ก็คือคันหนองที่อยู่รอบนอกด้านนอกนี่นะฮะ นี่ฮะที่จากเส้นทางนี้ไปถึงเกาะกล่องดินฟังปุ้นมันสูงเกินไปนะมันทำให้บังทัศนียภาพมองจากด้านนอกเข้ามานี่จะบ่หันปลาไข่เลยจะหันเป็นกล่องดิน และมันบ่สวยงามนะ ในเฟสที่หกก็จะมีการปรับให้ต่ำลงแล้วก็ปรับให้มันดูสวยงามนะฮะเพื่อปรับภูมิทัศน์ส่งเสริมการท่องเที่ยว แต่ปัญหาก็คือบ่มีจุดทิ้งดินครับเพราะฉะนั้นจุดทิ้งดินที่สามารถทิ้งได้นะตอนนี้นี่ก็คือถ้าเข้าไปทางในนี่จะบ่ได้ละเพราะว่ามีการปรับพื้นที่ขุดคลองไส้ไก่อย่างเรียบร้อยละอ่า พื้นที่ที่จะสามารถทิ้งดินได้ก็จะนี่ครับหนึ่งจุด ที่ต้องกันไว้นะคืออ่าบนเนินดินตัดนี้ถ้าถมขึ้นสูงขึ้นแหมน้อยก็น่าจะได้อยู่ครับ อ่าแต่จะต้องมีเส้นทางลำเลียงดินก็คือเส้นทางตีเลาะขอบบ่อที่สามถ้าอันนี้รถ กรมชลจะบ่สามารถขึ้นไปทิ้งดินทางบนได้นะ อ่าก็ถือว่าเป็นแหมจุดหนึ่งที่เขาจะต้องกันไว้ล่วงหน้าเลยเพราะมันเดี๋ยวแปลงผัก แปลงตัดนี้ปุ๊บมันบ่มีตังขึ้นเดี๋ยวถ้าจะเอารถไปขึ้นไปทิ้งก็ต้องลื้อแปลงแหมเพราะฉะนั้น อ่าต้องฝาก อ่าตั้งปสวิงนะครับอ่า ช่วยกันออกแบบดันแปลงผักออกมาขอบนอกสักน้อยนะฮะเพื่อที่จะให้มีเส้นทางสัญจร ตัดนี้นะฮะ แล้วก็แหมอย่างหนึ่งดินที่ผมฮือ เอ่ออบจ.เปิ้นทิ้งด้านนี้ครับจะผสมดินดำไว้เรียบร้อยละเป็นดินจันปื้นสุดนะฮะมีดินดำผสมเพราะฉะนั้นสารอาหารยังพอมีอยู่แล้วก็ร่วนซุยพอที่จะทำเป็นแปลงเกษตรได้ ส่วนด้านข้างสันนี่จะเป็นดินอ่าดินแดงล้วนๆเลยนะฮะ ก็ อ่าต้องฝากข้อมูลตรงนี้ไว้ให้พอสวิงตัวเวลาให้เจ้าบ้านมาขึ้นแปลงผักแล้วก็ฝากตั้งพัฒนาชุมชน มาช่วยดูผังในการปลูกแปลงผักสักหน่อยนะว่าตอนนี้เรายังบ่ได้มีข้อมูลเรื่องการทำผัง ว่าใครจะปลูกอะไรอย่างตรงไหนบริเวณไหนพ่องนะฮะ ปัญหาที่ผ่านมาก็คือบ่ได้วางแผนกันล่วงหน้าบ่ได้อู้กันเวลา มาทำโครงการเพิ่มที่หลังก็ต้องมาลื้อโครงการแรกหรือถ้า บ่สามารถลื้อโครงการแรกได้โครงการที่มาที่หลังก็ลงบ่ได้เหมือนกันนะฮะก็ อู้กันไว้ก่อนนะต่อไปจะได้ ง่ายต่อการพัฒนานี่ และก็พื้นที่ตรงนี้จะเป็นพื้นที่แคบสักน้อยนะเพราะฉะนั้นก็จึงอยากจะกันฮื้อบ่าฮื้อมีการปลูกผัก ตัดนี้นะเพราะว่าจะเป็นเส้นทางสัญจร ช่องมันกว้างแค่ประมาณรถผ่านได้แค่กันเดียวนะฮะบ่สามารถสวนทางได้ตัวนะฮะ นี่ฮะ ถ้าตัดนี้บ่ได้ปลูกผักก็จะสามารถ เอ่อเป็นทางสัญจรขึ้นไปเนินนี้ได้นะฮะ เพื่อจะเอาดินไปทิ้ง ใน การพัฒนาหนองเฟสที่สามครับเพราะว่ากล่องดินกล่องนี้ก็ ยังบ่เต็มเตี่ยต้องมีการถมเพิ่มได้อยู่ ก็จะแก้ปัญหาในเรื่องของการทิ้งดินใน การพัฒนาเฟสหกได้ตัว ส่วนพื้นที่ตีเจ้าบ้านจับ ฉลากได้ฝั่งนี้นะฮะ ก็มีพื้นที่ชดเชยให้ก็คือ ด้านบนฝั่ง ไหล่ขวานี่ครับ ก็สามารถย้ายเปลี่ยน เปลี่ยนแปลงผักมาไว้เพื่อเพได้ครับเพราะว่าตัดนี้จะบ่มีการสัญจรละ เนื่องจากมีการขุดคลองไส้ไก่ขั้นไว้ให้เรียบร้อยเพราะฉะนั้น ตัดนี้ก็ถือว่าสามารถทำเป็นแปลงผักได้ แล้วก็ตีสำคัญคือมันใกล้น้ำสองฝั่งนี่ผมว่าตัดนี้ก็เหมาะเหมือนกันครับเพราะว่าเนี้ยฝั่งนี้ก็จะมีน้ำ แอ่งน้ำธรรมชาติไว้แห่งหนึ่งแอ่งซ้ายขวาสามารถ ตักมาหดน้ำผักได้อยู่นอกเหนือจากน้ำในบ่อ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้เต่าอี้ก่อนนะ นี่คือเส้นทางที่ ผมรู้สึกว่าผมจะมาขวางทางมันหรือเปล่า ปกติมันจะไปทางใดมั้ง ถ้าเป็นปัญหาของงัวควายเวลาเดิน ผ่าน พื้นที่ปลูกผักลงหนองผมว่าน่าจะมีการทำ ทำรั้วทางเดินนะฮะ ตีรั้วรางทางเดิน เพื่อจำกัดพื้นที่ให้กับงัวควายเดินผ่านแปลงผักโดยที่บ่เข้าไป ย่ำแปลงผักนะผมว่าน่าจะแก้ปัญหาได้ครับ แทนที่จะปล่อยให้งัวกับควายเดินอย่างอิสระ นี่ฮะ มันโตไม่ค่อยครับตั้งใดมันไปได้มันไปหมดนะฮะ ก็เดี๋ยวคงต้อง นำปัญหานี้ไปปรึกษากันนะ และนี่ครับถ้ามีการล้อมไว้ มันก็เลี้ยงให้เขาอยู่นะฮะ เพียงแต่ว่าด้านนี้เขาไม่ได้ล้อมเป็นทางเดินให้มันมันก็เดินลงตั้งหลุมขึ้นไปของมันเอง ก็เดี๋ยวก็มาออกแบบกันครับโอเค สำหรับคลิปนี้ผมก็อัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ติดตามกันเต้าอี้ก่อนละเดี๋ยวถ้ามีกิจกรรมการปลูกหญ้าแฝกกันจะได้ก็วันนี้ผมจะคอยติดตามให้ท่านผู้ชมดูกันส่วนช่วงบ่ายก็ต้องดูเหมือนกันครับว่าจะมีกิจกรรมอะไรอย่างที่ผมสามารถไปอัปเดตติดตามมาให้ท่านผู้ชมได้ติดตามกันได้พองสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอทำงานสักกำหนึ่งนะฮะ